วันนี้จะมาเนี่ยยำขนมจีนคือพี่จ๋ากับไอแซนนะครับ
สูตรนี้เป็นสูตรอะไร import จากเมืองเชียงไฮ้
แต่ก่อนนี้กุ้งใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้อยู่บ้านนะ
ใช้น้ำปลาเท่าไหร่
มา
โอ้ยได้กินน้ำปลาแล้วอยากกินมะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาเลยกูสั่งก่อน
อันนั้นเอ้า
อันนี้น้ำตาลปี๊บ
เคี้ยว เคี้ยวดิอันนี้นะ
แล้วอะไรต่อ
อันนี้ปลาร้า
น้ำปลาห้า
โอ้เขย่าด้วย
เดี๋ยวไม่นัวนะ
เออ
อันนี้กินกันกี่คน
1 2 3 4 5
เผื่อกินทั้งบ้านเลยนะหนาว
คน
กินได้นะกินดีเว้ยเอา
เพชรเหรอ
ใครขนาดนี้ต้องถามแล้วเพชรหรือเพชรอันนี้ตอนเธอจะเอาหมกเพชรกับมาตันละ
อุ้ยทำไมอยู่ๆบุตเตอร์ส้มมาอยู่ตรงนี้
ไอ้อย่างพวกเนี่ยที่ผมเขาพ่อบุตเตอร์ส้มนะครับ
เอ้ย
ถ้าการแกะหอมไม่บอกบ้านฮะก็แกะหอมกลางฮะแกะหอมจริง
ไหนแกะดูสิ
เศร้าอ่ะ
หอมมันเข้าตาอันนี้อะไรคะ
พริกขี้หนูครับ
ทำไมเขาถึงต้องเรียกพริกขี้หนูอะ
น้อย
ทำไมอยู่ๆครีมเจียวอีฟมาอยู่ตรงนี้หนาวหน้าใสหนาวใช้ไร
ครีมเจียวอีฟ
โอ้โหแต่มันหน้าใสจริงๆนะจำหนาวมาก่อนได้ไหมทาอินขึ้นมาไปดูปัจจุบันค่ะนี่ให้รู้ไว้ว่า
ตอนนี้กูสับสนไปหมดแล้วว่ามึงเอาไหนทิ้งว่ามึงเอาไหนทิ้งเฮ้ยชำนาญว่ะธรรมดาที่ไหนหมูยอ
อันนี้เป็นย้อครับ
ตัดหมูยอตัดอย่างนี้หนาว
พี่วางมีดเลยพี่วางมีดเลย
ใช่มันต้องแบบนี้แหละ
อันนี้มีเกิดจากการคอร์รัปชันทำให้ไม่คม
แล้วเราไม่ต้องหั่นครึ่งก่อน
อันนี้คือตัวอย่างเวลาที่เราหั่นแล้วอ่ะเราไม่ควบคุมทิศทาง
เฮ้ย
เอาใส่บัมบัม
ใส่รักแร้อีกมันจะได้ไม่เหม็นใช่ไหมรักแร้อะ
ถั่วฝักยาว
แล้วทำไมต้องใส่ถั่วฝักยาวคะใส่อันอื่นไม่ได้หรอ
คือยำขนมจีนเขาใส่ถั่วฝักยาวอยู่แล้ว
เราเคยคิดไหมว่าฝักเรามันใหญ่ไปอ่ะ
โน่นะ
อ๋อนี่ถูกต้องแล้วนะ
มันเป็นสูตรของเขาคุณแซนมาเลยเว้ยมะนาว
ทางหรือเปล่า
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เออขอทำมาทำไมหน่อยเอาบอกผมเออแบบ handsome อะ handsome
ดูดิน้ำก็ไม่มีให้
เอาไปเยอะนะเดี๋ยวหมด
เป็นไง
อ่ะพี่แซนชิม
โอ้เห็นไหมดูน่ากินนี่ไหมยะ
พอแล้วมั้ง
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แห้ง
ใจอันนี้
ได้ยังมือ
จานไม่พอ
เห็นนะ
บึดจังบึดจังบึดเวอร์
พี่ริวมาให้กำลังใจพี่หนาวด้วยนะตบมือพี่หนาวหน่อยแล้วเย้
เสร็จแล้วครับยำขนมจีนใส่หมูยอแล้วก็ใส่กุ้ง
เมนูพี่ยาวเลย
เดี๋ยวกูจะใช้ความอาวุโสของกูชิมฟับฟับฟับ
โอ้ย
มันมีอยู่แค่นั้นน่ะ
ขอโทษถือว่าดีอ่ะ
ชิมกุ้งไปแล้วสอง
อีป๊อปเดินไปเอาซ่อมพร้อม
โอ้ย
พี่จ๋าเล่า
โอ้เด้อ
กินคน
โอ้น้ำลายดูน้ำลายเจ๊เนี่ยมึงดูขนมจีนมันเปียกมากเลยอะ
อร่อย
คนลำปางชิมฝีมือของคนเชียงรายให้กี่คะแนนคะ
อันนี้ประมาณ 9.5
ถ้าทุกคนบอกว่าผ่าน รอบหน้าพี่จะตั้งใจขายของให้ได้เยอะๆแล้วเอาเงินมาให้หนาวอะซื้อของให้พี่กินเยอะๆนะ ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านครับ
โอ้พี่ต๊อบผ่านไม่ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่านไหม
ผ่าน เพราะว่าเราจะได้กินไง
หนาวผ่านไหม เมนูหน้าอยากให้หนาวทำอะไรให้กินอีกบ้าง คอมเมนต์มาค่ะ